เอ่อมีหลายท่านถามเข้ามานะคะ เมื่อส่งวิทยานิพนธ์ออนไลน์แล้วเข้าไปแก้ไขข้อมูลของตัวเองไม่ได้ วันนี้ตุ้มจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง ก็คือลำดับแรกนะคะ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ที่เราส่งวิทยานิพนธ์ออนไลน์ แล้วเราก็ล็อกอินต่อจากนั้นนะคะจะเห็นชื่อเราเห็นไหมคะ ชื่อเราก็คือชื่อผู้ส่งที่ส่งวิทยานิพนธ์เข้ามานะคะ แล้วก็เลือกในส่วนของโปรไฟล์ พอเลือกในส่วนของโปรไฟล์เสร็จใช่ไหมคะ เอ่อ เราก็ยังไม่ได้เจอวิทยานิพนธ์ที่เราส่งเข้ามา เราต้องเลือกหัวข้อวิทยานิพนธ์ก่อน พอเลือกหัวข้อวิทยานิพนธ์ เราก็มาดูว่าเล่มที่เราจะต้องแก้ไขเนี่ยค่ะ เป็นเล่มไหน พอ เอ่อ ของตุ้มนะคะ จะแก้ไขรายการที่สาม ชื่อผู้วิจัยก็คือพระครูสุสุจินดาพรนะคะ ต่อจากนั้นให้เราเลือกแก้ไข พอเราเลือกแก้ไขนะคะ เราสามารถแก้ไขข้อมูลทั้งหมดได้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรเราแก้ไขได้ อันนี้ตุ้มจะเปลี่ยนแปลงให้ดูนะคะ ก็คือเปลี่ยนแปลงในส่วนของชื่อเรื่องภาษาไทย เราจะลบขีดหนึ่งออก อ่า เราลบขีดหนึ่งออก เราต้องดูนะคะว่าเรากรอกข้อมูลถูกต้องแล้วหรือยัง อ่า ดูว่าวันสำเร็จการศึกษามีหรือยัง ส่วนงานที่จัดการศึกษานะคะ อ่า สมมุติว่าเราอยู่วิทยาเขต เราก็เลือกวิทยาเขต เราจบจากคณะสังคม เราก็เลือกคณะสังคม อันนี้สมมุติว่าจบจากบัณฑิตวิไล เราก็เลือกบัณฑิตวิไล ตรวจทานข้อมูลอีกรอบนึงนะคะ ว่ามีข้อมูลที่เราส่งเนี่ยถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ ย่อหน้าเนี่ยเป็นเหมือน เอ่อ เล่มจริงแล้วหรือยังอ่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราให้เรากดอัปเดตก่อน เรากดอัปเดตเสร็จจะมีข้อความแจ้งเตือนมาว่าอัปเดตวิทยานิพนธ์เรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้เราจะมาแก้ไขในส่วนของไฟล์ สมมุติว่าเราจะลบไฟล์ที่สามออก เราส่งไฟล์เกิน หรือว่าเราส่งไฟล์ผิด เราต้องการเปลี่ยนแปลงไฟล์ ก็มาที่อัปโหลด ถ้าเราจะเพิ่มไฟล์ให้เราคลิกที่อัปโหลด เลือกชื่อไฟล์ที่เป็น Full Text แล้วก็เลือกว่าเราส่งไฟล์ประเภท พี ดี เอฟ หรือว่า Word นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอ่อไม่ได้ไม่ได้ส่งไฟล์ แต่เราต้องการลบไฟล์ถูกไหมคะ เราก็มาในส่วนของการแก้ไขของเล่มที่สามใหม่ เห็นไหมคะ เมื่อกี้เนี่ยข้อมูลขีดหนึ่งหายไปแล้ว ต่อไปเราจะลบไฟล์นะคะ ก็คือมันมีสามไฟล์ เราส่งไฟล์เกินไป เราจะลบไฟล์ เราก็สามารถลบไฟล์ได้เลย มันก็จะแจ้งว่าลบเอกสารสำเร็จนะคะ ระบบจะแจ้งว่าลบเอกสารสำเร็จ เรามาดูว่าไฟล์เราก็เหลือสองไฟล์แล้ว เราก็กดอัปเดตอีกครั้งหนึ่งอ่ะ คือมันต้องเลือกส่วนการจัดการศึกษาให้เราตรวจทานข้อมูลทุกรอบนะคะ เราเลือกเสร็จนะคะ แล้วเราก็กดอัปเดต มันก็จะกดอัปเดต แล้วเราก็มาในส่วนของหัวข้อวิทยานิพนธ์ เราจะเห็นว่าชื่อเรื่องเราอะค่ะ ลำดับที่สาม ที่มีขีดหนึ่งเมื่อกี้เนี้ยจะหายไปแล้ว คือการแก้ไขข้อมูลมันจะต้องมีข้อความแจ้งเตือนว่าเราทำการอัปเดตข้อมูล เราทำการลบไฟล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้สังเกตง่ายๆตามนี้นะคะ เอ่อสำหรับคลิปนี้ในการแก้ไขข้อมูลในการส่งข้อมูลออนไลน์ ก็ขอจบเพียงสั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ